Melon. สับปะรด Pineapple.
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี เดือนแห่งความสุข สนุกสนาน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋งมาแล้ว กุ๋งกิ๋งดีใจมากๆเลยค่ะ ที่เพื่อนๆชอบช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์หลายคนดูจบแล้วก็ยังส่งข้อความมาคุยกันต่ออีก และอีกหลายคนก็ส่งมาขอให้กุ๋งกิ๋งชวนทำกิจกรรมนั้น กิจกรรมนี้ <laughs> ซึ่งกุ๋งกิ๋งเองก็ปลื้มมากเลยค่ะ ที่เพื่อนๆให้การต้อนรับกุ๋งกิ๋งดีมากๆตลอดมาเลย แต่ยังไงกุ๋งกิ๋งก็ต้องขอโทษเพื่อนๆอีกหลายคนด้วยนะคะ ที่โทรมาหาแล้วกุ๋งกิ๋งไม่ได้รับสาย กุ๋งกิ๋งไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือค่ะ <laughs> เรามาแชทกันแทนดีกว่าเนอะ เดือนนี้กุ๋งกิ๋งจะรวบรวมความสนุกมาฝากเพื่อนๆแบบเต็มอิ่มค่ะ เริ่มวันแรกก่อนเลย ด้วยเมนูแสนอร่อย ที่กุ๋งกิ๋งรวบรวมมาให้ ทั้งโอเด้งหอมกรุ่น ขนมปังกระเทียมกรุบกรอบ และพุดดิ้งทอฟฟี่คาราเมลสุดนุ่มละมุนลิ้น ว้าว แค่ได้ฟังก็หิวแล้วสิ <laughs> เราไปลงมือทำพร้อมกัน เปิดครัวเลย เย้ โอเด้งคือการนำวัตถุดิบหลากหลายชนิด ไปต้มเป็นเวลานานในน้ำซุปที่ทำจากปลาแห้งและสาหร่ายคอมบุ จนรสชาติซึมเข้าเนื้อ เราจะใช้ผัก ลูกชิ้น หรือไข่มาทำก็ได้นะ ส่วนโอเด้งที่จะทำในวันนี้ เราจะแบ่งเป็นส่วนๆค่ะ คือส่วนที่ทำน้ำซุป มีหัวน้ำซุปชิโรดาชิ โชยุสีอ่อน มิริน และส่วนที่เป็นเครื่องโอเด้ง มีลูกชิ้นทอดสำหรับโอเด้ง ไข่ต้ม บุก และหัวไชเท้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ลงมือทำกันเลยฮ่า ขั้นแรกเราจะเตรียมน้ำซุปชิโรดาชิกันก่อนนะคะ ใช้น้ำสะอาด หนึ่งจุดห้า ลิตร จากนั้นใส่ชิโรดาชิ สองร้อย มิลลิลิตร ใส่โชยุสีอ่อน สาม ช้อนโต๊ะ ที่เราใช้โชยุสีอ่อน ก็เพราะจะทำให้น้ำซุปยังใส ไม่ดำจนเกินไปค่ะ ใส่มิริน หรือสาเก สี่ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราจะมาเตรียมเครื่องใส่โอเด้งกันค่ะ หั่นหัวไชเท้าเป็นแว่นๆ หนาประมาณสองเซนติเมตร แล้วปอกเปลือกทางแนวขวางนะคะ การปอกทางแนวตั้งจะทำให้หัวไชเท้าเละได้ง่ายกว่า เวลาเพื่อนๆทำ ตัดขอบหัวไชเท้าออกให้มนสักนิด จะช่วยให้หัวไชเท้าไม่เละง่ายค่ะ บังหัวไชเท้าทั้งสองด้าน เพื่อให้น้ำซุปซึมเข้าเนื้อได้ดียิ่งขึ้น และสุกเร็วขึ้นด้วย ต้มหัวไชเท้าในน้ำสะอาดจนใส เสร็จแล้วนำมาตุ๋นด้วยไฟอ่อนต่อในหม้อน้ำซุปชิโรดาชิที่เตรียมไว้แล้ว ใส่ไข่ต้ม ใส่บุกลงไป หั่นลูกชิ้นที่จะใส่โอเด้งตามขนาดที่ต้องการ แล้วนำมาเสียบไม้แยกเป็นแต่ละประเภท อีกเทคนิคก็คือ อย่าลืมต้มในน้ำร้อนเพื่อล้างน้ำมันออกจากของทอด ช่วยให้ไขมันไม่อยู่ในน้ำซุปมากเกินไปนะคะ ใส่ลูกชิ้นและของทอดลงไปต้มในน้ำซุปชิโรดาชิต่ออีกสิบนาที ให้น้ำซุปซึมเข้าไปในลูกชิ้นและของทอดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆเตรียมของครบหรือยังเอ่ย เมนูวันนี้กุ๋งกิ่งจะใช้บาแกตหรือขนมปังฝรั่งเศสหนึ่งแถว กระเทียมสด olive oil เกลือป่น เนย ใบพาสลีย์ และพริกไทยดำป่นค่ะ ขั้นตอนแรก นำกระเทียมทั้งหัวมาตัดส่วนจุกด้านบนออก เพื่อเปิดเปลือกออกแบบนี้ค่ะ ตัดฟอยล์ให้ขนาดฟอยล์สามารถหุ้มกระเทียมได้ทั้งหมด วางกระเทียมที่ตัดจุกด้านบนออกแล้วไว้บนฟอยล์ จากนั้นหยด olive oil ลงไปบนกระเทียม ค่อยๆห่อฟอยล์ปิดกระเทียมให้มิด ขั้นตอนนี้ต้องระวังไม่ให้น้ำไหลออกมานะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนำไปอบในเตาอบด้วยความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส นาน สี่สิบห้า นาที หรือว่าจนกว่าเนื้อกระเทียมจะนิ่มค่ะ เมื่ออบกระเทียมจนสุกได้ตามที่เราต้องการแล้ว จากนั้นแกะฟอยล์ออกแล้วบีบเนื้อกระเทียมออกมาจากเปลือก แล้วก็ใส่ชามผสมเอาไว้ ผสมเนื้อกระเทียมกับเนย พาสลีย์ พริกไทยดำป่น เกลือป่นเล็กน้อย และ olive oil เข้าด้วยกัน เมื่อเพื่อนๆเตรียมเนยกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหั่นขนมปังค่ะ แต่เราจะไม่หั่นจนขาดนะคะ เว้นเนื้อด้านล่างไว้ประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราจะใส่เนยกระเทียมเข้าไปด้านในเนื้อขนมปังให้ทั่วเลยนะคะ พอทาเสร็จก็ห่อด้วยฟอยล์ให้มิด แล้วนำไปอบอีกครั้งจนขนมปังกระเทียมเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆสวยพอดี ตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมแล้ว ฮ่า น่ากินจังเลย เอาละค่ะ เราไปดูผลงานกันเลย วัตถุดิบวันนี้ กุ๋งกิ๋งมี non-dairy creamer นมข้นจืดหรือนมสด เกลือป่น น้ำตาลทราย เจลาติน น้ำสะอาด และเบกกิ้งโซดาค่ะ ขั้นตอนอาจจะซับซ้อนนิดหน่อย เพราะเราต้องแบ่งทำสองส่วน แต่ทำไม่ยากค่ะ ถ้ากุ๋งกิ๋งทำได้ เพื่อนๆก็ทำได้ค่ะ <laughs> อย่างที่กุ๋งกิ๋งบอก เมนูพุดดิ้งทอฟฟี่คาราเมล มีวัตถุดิบที่ต้องเตรียมอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งสำหรับทำพุดดิ้ง และส่วนที่สองเป็นส่วนที่เราจะมาทำทอฟฟี่คาราเมลค่ะ ส่วนประกอบของพุดดิ้งทำจากนมเป็นหลักค่ะ เราจะใช้ non-dairy creamer นมจืด เกลือป่น น้ำตาลทราย เจลาติน และน้ำเปล่า ส่วนประกอบของทอฟฟี่คาราเมล คือน้ำตาลไหม้หอมๆ ประกอบด้วย น้ำตาล น้ำ เบกกิ้งโซดา เมื่อเตรียมวัตถุดิบครบแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาทำพุดดิ้งกันก่อนนะคะ ขั้นแรกให้เพื่อนๆผสมเจลาตินกับน้ำพักไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีก่อน จากนั้นใส่นมจืด น้ำตาลทราย เกลือป่น กวนเข้าด้วยกัน ตั้งไฟอ่อนๆ เมื่อน้ำตาลและเกลือป่นละลายดีแล้ว ให้เท non-dairy creamer ลงในหม้อ นำเจลาตินที่พักไว้อุ่นในไมโครเวฟ สามสิบ วินาที เทลงในหม้อกวนให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ให้เทลงในแก้วพุดดิ้งหรือพิมพ์ที่เตรียมไว้ ในส่วนที่สอง ทอฟฟี่คาราเมล ให้เพื่อนๆใส่น้ำตาลทรายและน้ำลงไปในหม้อ ต้มด้วยไฟอ่อนๆค่ะ และอย่าเพิ่งรีบคนนะคะ เมื่อน้ำตาลเริ่มเปลี่ยนสี ให้เพื่อนๆใส่เบกกิ้งโซดาลงไปแล้วคนให้เร็วๆได้เลยค่ะ จนกว่าน้ำตาลจะสีเข้มขึ้น เป็นฟองขุ่นๆแบบนี้ เรียกว่าคาราเมลค่ะ จากน้ำตาลสีขาวๆกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มนี่ไง แต่เท่านี้ยังไม่หมดนะคะ เราจะมาเทคาราเมลลงไปในกระดาษไข พักให้เย็นจนเซ็ตตัวเป็นก้อนแข็งๆก่อนค่ะ พอคาราเมลเซ็ตตัวเป็นก้อนแล้ว เราจะทุบให้แตกเป็นชิ้นเล็กๆสำหรับโรยบนพุดดิ้งกันค่ะ หลังจากนั้นพักไว้ให้เย็น หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อให้คาราเมลละลายซึมลงไปในเนื้อพุดดิ้ง จากนั้นนำไปแช่ในตู้เย็น สองถึงสาม ชั่วโมง หรือแช่ค้างคืนก็ได้ค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ คาราเมลก็จะละลายซึมลงไปด้านล่างแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เมนูวันนี้ กุ๋งกิ๋งจัดเต็มมาให้เพื่อนๆได้จดสูตรกันเลย ปาร์ตี้ปีใหม่นี้ อย่าลืมโชว์ฝีมือให้คุณพ่อคุณแม่กินกันนะ โอเด้งหอมกรุ่น ขนมปังกระเทียมกรุบกรอบ และพุดดิ้งทอฟฟี่คาราเมลสุดนุ่มละมุนลิ้น อร่อยสมใจใช่ไหมล่ะคะ ก็บอกแล้ว เมนูอาหารและขนมสูตรบ้านของกุ๋งกิ๋งหน้าตาน่ากิน และก็รสชาติดีสุดๆไปเลย <laughs> สัปดาห์หน้ามาสนุกกันใหม่ในรายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ใครชอบทำศิลปะประดิษฐ์ พลาดไม่ได้เลยนะคะ เตรียมกระดาษ กาว กรรไกร และสีเอาไว้ แล้วมาพบกันวันศุกร์หน้า เวลาสี่โมงเย็นทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ